อะไรกัน ไปเบิ่งทำการแม่บ่ได้กินเบิ่งใส่กันเบิ่งเจ้าหน้าที่ก็เตรียมได้ ได้หลายคนหลายอันก็เตรียมไว้ กับพี่น้องก็อย่าบอกอย่าคุยกัน ตั้งอกตั้งใจดีๆ จะเข้าลงถ้ำเพิ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ ตั้งใจเพื่อทำบุญเฮา พยายามเฮ็ด สงบสงยามเป็นว่ามันจังได้บุญได้กุศลจะบอกจะคุยกันไป ทางเทียนำไร่เฮาไปจิกไปเรียนได้หลวงพ่อก็สิเป็นบาปเป็นกรรมอีกหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าดอก เพิ่นเป็นไปด้วยความสงบของเพิ่นนั่นล่ะ บาดแล้วเฮาก็จังเว้าจังจากันไป นะครับช่วงนี้เฮาก็เฮ็ดบุญเต็มๆแล้วกัน ครับปีนี้ก็คือสิหลายอยู่ดอกครับเป็นโอกาสดีพี่น้องที่ได้มารวมทำบุญใส่บาตรพระคุณเจ้าได้หลายองค์หลายวัดนะครับ30 วัดนี่ก็คาดว่าคนที่มาเพิ่นนั่นล่ะ พอเฮานิมนต์เพิ่นไปอยู่ ครับก็สิหลายองค์หลายรูปอยู่ดอก แต่เก่าก็บ่เกิน60ดอกนะครับ ครับยังหลายอยู่ด้วยอยู่ทางพี่ก็ได้ เนี่ย ผมมีก็เป็นคนใจยามโลด เอาไปโลดจักพันจักบาทก็ได้นำไปนำ บ่มีซ่องก็นำเงินใส่บาทให้เพิ่นนั่นน่ะ เอาเงินไปเพิ่นใส่บาทโลดใส่ลงยามเพิ่นนั่นน่ะ เบิ่งใส่กันนะครับเด้อไปเทบาทเทหยังเบิ่งกันนะครับ มีอยู่ครับ เหรียญบ่มีครับเหรียญเบิดแล้ว มันไปยีบ่มีที่ไปสวรรค์นี่ไหม หาไว้ผมก็
คันไล่บ่ได้ภาพนิ่งเลยบ่ได้ไล่
ครับปีนี้60ขึ้นเพิ่นเด้อ นะครับหลวงพ่อหลวงปีเพิ่นมาร่วมทำบุญนำเฮา ก็เบิ่งเฮาตั้งปีเบิ่งซอยไกลกันแกมาฮอดทางปีน้ำเนี่ยนี่เข้าไปอีกได้บ่นี่ผู้ชายเฮาใส่บาตรแล้วไปเข้าไปอีกซอยๆกันเด้อ
มันไปใส่เนี่ยเลย
เราก็เตรียมถังแล้วก็แจ้งว่าพี่แล้วก็แจ้งขึ้นมาถึงศาลา เฮาได้คัดสรรจัดสรรให้เพิ่น
นู่น
บ้านละถุงละถุง เบิ่ง
มันเตรียม
เย นะ ตา นา ตา เอ ตา ตา นุภาเว ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิราเมร มัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สี
ธุ
เลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะยิ
สาธุโอกาสาปะจโยปันเต อมุสกจังอรัตนังโย มา
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ จรณะสัมปัน สุขโต โรกวิ ตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธา วมโนสานัง โตภะคะวะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก กาลิโก อิปัสสิโก อนันติโก ปัจจตัง ทิตาโก วิน ทิติสุปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปัน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา ปฏิปันโน สาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง โฆยะติทังจัต ริปุริสายุคา อัตถะปุริส ปุคารา สะภะคะวะโต สาวกสังโฆ มุนายโย มุนายโย กินายโย ชาริกรณิโย อนุตตรัง ยะเกตังโลกัสส ติ บาหุงสหัสสมวิเนมิตสาวุธันตัง เม ปรังอุทิตโพ รัสเสนะมา รัง อานาทิธัมมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิมา ลาติเลสมติโยจิตสัพพรังติโอ ตังปนา ระวะกมังธรรมทัสยัง ขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริปัจจวรังอติมาตโพตังตาวัจิตังภวสเนวตุตารุณันตังเอตังปุเสตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอ กิตาคาตมัติหัตถสุตารุณันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตัง อิติปิสังขตมโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะกาตมุทรังอิวตาทินิยาติยายโตสวจนันชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิปัจจังวิหายมติสัจจวาทเตโต ตานิโรหิตมนังอธิอันตโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ